กลับมาเคลียร์กันต่อค่ะกับเรื่องของไทยกัมพูชานะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราเกริ่นเอาไว้กัมพูชาปัจจุบันต้องบอกว่าเล่นบทเหยื่อคุณสุรนันท์
ครับ
ถึงขนาดที่กษัตริย์เนี่ยออกมาประกาศว่ามอบอำนาจให้ฮุนเซนรวบอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเพื่อปกป้องการรุกรานจากประเทศไทย
ก็ก็ก็อย่างที่เราคุยกันอ่ะเขาแต่งละครมาตั้งแต่ต้นละคือคำว่าแต่งละครนี่หมายความว่าเขามียุทธศาสตร์
มี story มีเรื่องราว
story เรื่องเล่า narrative อย่างนี้เป็นผู้ถูกกระทำของโลกประเทศไทยเป็นประเทศใหญ่กำลังอาวุธก็มาก
ค่ะ
แกล้งเขมรมาตลอด
อืม
เขาเล่นบทนี้ แล้วเป็นบทนี้ที่ตั้งแต่ตั้งแต่ร้องเพลงชาติตาเมืองทมตั้งแต่เขา
อ่า
คือคือ story เนี่ยเขามี
นี่คือ story หนึ่งของเขา
นี่คือ story หลักของเขาเลยแหละ
จะบอกคนกัมพูชาหรือบอกโลก
บอกทั้งสองคน
แล้วโลกจะเชื่อเหรอคะ
โลกก็ก็แล้วแต่ไงโลกโลกก็เขาก็มีเพื่อนเหมือนกันนะไม่ใช่ก็ไม่มีเพื่อน
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วในขณะเดียวกันเอ่อฮุนมาเนตก็ก็ค่อนข้างจะเป็นนายกมาสองปีก็ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญพูดภาษาอังกฤษดี
ค่ะ
เอ่อ present ตัวเองเป็นรุ่นใหม่นะไม่ใช่รุ่นพ่อ
ถ้าวัดจากการประชุมที่มาเลเซียกับคุณภูมิธรรมตอนนั้นรู้สึกว่าคุณมาเนตก็ชิงพื้นที่สื่อได้เก่งอยู่นะ
ครับ เอ่อจริงๆแล้วใช่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ท่านประธานอันวาก็ก็แปลกๆนะแต่ว่าอาอย่างอันวาก็มีปัญหาของเขาเองในประเทศ
ใช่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 
ถูกไหมครับ แต่ฮุนมาเนตเนี่ยเหมือนกับเตรียมตัวมาดี
เตรียมตัวมาดี
speech ที่ที่อ่านเนี่ยคือเขาควักมาปั๊บเขารู้เลยว่าเขาจะพูดอะไรคุณภูมิธรรมเนี่ยพูดสั้นๆเหมือนกับร่างที่นั่นอ่ะ
ไม่ได้เตรียมตัว
จริงๆจริงๆมันต้องเตรียมไป
ค่ะ
ต้องเตรียมไปอย่างที่ผมบอกคุณหมิวว่าเตรียมไปถ้าถ้าในกรณีที่ประสบความสำเร็จ
ใช้สปีดนี้
ใช้ใช้ speech นี้กระเป๋าขวา
อ่ะฮะ ค่ะถ้าไม่สำเร็จใช้กระเป๋าซ้าย
ถ้า ถ้าไม่สำเร็จกระเป๋าซ้าย
แล้วเราไม่มีทีมเหรอคะมันเหลือเชื่อไหม
ก็ผมก็แปลกใจไงว่าอันนี้ไม่ได้ตำหนิคุณจิรายุนะคุณจิรายุในสบทกแต่จริงๆวันนั้นเอาเอาอาทิตย์ใช่นั่นสิวันนั้นควรจะเอาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศไป
ค่ะ แต่ไปด้วยนะ อ๋อท่านนิกรเดช
คือ ใช่อธิบดีกรมสารนิเทศเพราะว่าพวกนี้เขาถูกฝึกมาให้ร่างอะไรที่
ภาษาการทูต
ภาษาการทูตภาษาอาเซียนภาษาที่จะเล่าเรื่องซึ่งจริงๆมันเป็นโอกาสที่จะฟ้องโลกของเราเหมือนกันนะ
อือฮึ
เพราะสายตาของโลกจับมองอยู่ถูกไหม
ใช่
ผู้ผู้สังเกตการทั้งจีนทั้งอเมริกาอยู่เราควรจะเล่าเลยว่ามันเกิดอะไรโรงพยาบาลเรานะแต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพื่อความสงบเนี่ยเราจะยอมหยุดยิงทั้งๆที่เขมรเป็นผู้รุกเราจะยอมหยุดยิง
เราควรพูด
ทำนองนั้น
เหมือนท่านทูตเชิดชายในเวที ยูเอสซี
อ่าอันนั้นอันนั้นเขาต้องฟ้องอย่างนั้นเลยอันนี้ต่อหน้าคุณมาเนตอาจจะเบาลงมานิดนึง
อือฮึ
แต่ให้คนรู้ว่าเฮ้ยเราก็เป็นผู้ถูกกระทำ
ค่ะ
แต่เพื่อให้เกิดสันติภาพในภูมิภาคเพื่ออาเซียนเรายอมหยุดยิงจอมเจรจา
การที่เขาสร้างสตอรี่เก่งนะคะตั้งแต่หัวยันหางรับลูกไปในทางเดียวกันหมดเนี่ยสุดท้ายมันจะทำให้เราชนะศึกด้านการทหารแต่แพ้สงครามไหมคะ
เอ่อวันนี้เราเริ่มตามทันอย่างที่บอกนะครับแน่นอน
อ๋อมาช้าแต่มานะ
หนึ่งหนึ่งทหารเนี่ยตั้งแต่วันแรกชนะเรื่องโฆษณาเรื่องสงครามสื่อสารมวลชนโฆษณาชวนเชื่อเนี่ย ไทยชนะ สื่อสารกับคนไทยด้วยความเป็นจริง
อืม
โฆษณาชวนเชื่อฝั่งกลับไปขับเขมร
ค่ะ
ทำลายฐานเขาอันที่สองคือต้องยอมรับประชาชนไทยอินฟลูเอนเซอร์ไทยก็ไม่ธรรมดา กับประชาชนนี้ล้ำหน้ารัฐบาลไปไกลเลยฟัดกับเขมรเละไปหมด
ค่ะ ดิฉันตลกมากดิฉันก็เกาะติดเรื่องนี้แล้วบทชาวบ้านนะคะ
เออ
แล้วทุกคนก็จะติดแฮชแท็กปลุกนายกหน่อย
ฮะ
ปลุกนายกหน่อย
บุกนายก
ใครก็ได้ปลุกรัฐบาลหน่อย
ก็ไปไปเม้นฮุนเซนจนฮุนเซนต้องปิดหน้าอย่างเงี้ย
ล่าสุดบล็อก ไอ พี ประเทศไทย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ในในส่วนนั้นนั้นไม่น่าเป็นห่วงการทูตอย่างที่บอกเริ่มตามทันแต่การเมืองเนี่ยความที่ภาวะผู้นำของเราเนี่ยติดปัญหาการเมืองภายในประเทศติดคดีอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันขยับไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ ที่ควรจะทำได้ นะครับ
Acting Prime Minister ก็แทนไม่ได้ใช่ไหม คะ
Acting Prime Minister ก็ทำไม่ได้แต่ Prime Minister ถ้ากลับมา acting ก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะ
ถ้าเป็นคุณแพทองธารเจรจาเรื่องนี้คุณสุรนันท์คิดว่ามันจะจบยังไง
ผมก็เป็นห่วงเหมือนกัน
อาจจะพังกว่านี้
มันไปพูดอย่างนั้นก็มันก็น่าเกลียดนะ
แต่คิดอย่างนั้น
ก็ผมคิดว่า คุณภูมิธรรมต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า อาจจะไม่เก่งเรื่องต่างประเทศแต่ความเก่าทางการเมือง
อืม
แล้วก็การศึกษาทางการเมืองมีมาสูง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องต่อรองทางการเมืองซึ่งผมคิดว่าคุณภูมิธรรมเองก็รู้ว่า ว่าทำยังไงที่จะทำให้ ประเทศไทยไม่เสียเปรียบ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตอนวันนั้นเนี่ยผมว่าโอเคแล้วยังมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ก็ไปคุณมาริสเสงี่ยมพงศ์ก็ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า
ใช่ค่ะ
คุณภูมิธรรม รู้ในในเวทีโต๊ะเจรจาไม่ห่วงหรือแม้กระทั่ง จี บี ซี ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ผมคิดว่าท่านพลเอกณัฐพลก็คงทำได้ดี
เนี่ยกำลังจะถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการประชุมในมิติของระดับรัฐมนตรีละปัจจุบันเป็นระดับเลขาใช่ไหมคะซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นระดับรัฐมนตรี
นะครับ นะ ใช่
มันจะจบได้ไหม
มันก็จบในลักษณะแบบกว้างๆอ่ะแบบสไตล์อาเซียนสไตล์องค์กรระหว่างประเทศผมก็ศึกษาเรื่องพวกนี้มา เคยทำงานกันมาแล้วก็ก็รู้ว่าในที่สุดก็อาจจะมี
อีกวงประชุมหนึ่ง
มีบันทึกที่สวยหรูว่าเราตกลงกันนะว่าเราจะเป็นเราจะหยุดยิงเราจะ มีคณะกรรมการขึ้นมาดูเขตชายแดนตืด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 อาจจะมีคนอื่นเข้ามาร่วม ไม่รู้มาเลเซียหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ควรยอมนะจริงๆเราก็ควรจะจับจับว่าโอเคตกลงแล้วก็ไปคุยกันต่อใน เจ บี ซี
อือฮึ
แล้วก็เพื่อสันติภาพเราก็จะหยุดยิง มันก็มีทำนองนั้นอะ
แต่ถ้ามันจบแบบนั้นเนี่ยดิฉันไม่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบจริงๆนะคะคือกัมพูชาต้องอะไรอีกสักอย่างแน่ๆเลยอะ
คือมัน พูดกันตรงๆนะผมคิดว่ามันมันจบ
มันจบไม่ได้หรอ
มันจบจริงยากก็อย่างที่เราพูดตั้งแต่แรกอ่ะคุณเซนยังรู้สึกว่าตัวเองเสียหน้าอยู่ ถูกไหมครับ แล้วทางการเมืองของเขาเนี่ยเขาเขายังอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราให้เรื่องอธิปไตยไม่ได้
อืมใช่
เราให้เรื่องชายแดนไม่ได้
ค่ะ
ถูกไหมแล้วจริงๆเรามีจุดสองจุดเราอยากได้อยากได้เพิ่มด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะพูดกันกระซิบกันอย่างเงี้ยกระซิบกันดังๆแต่ทางการทูตมันทำได้ไงคุณหมิวภาษาทางการทูตมันมีอะไรที่มันทำให้ เอ่อมันไม่ชัดแต่ว่ามันเหมือนกับข้อตกลงกันได้ว่ามีความ เราจะอยู่ร่วมกันเราเป็นเพื่อนบ้านที่ยังไงเราก็หนีจากกันไม่ได้คนไทยกับคนเขมรควรจะเป็นเพื่อนกันศิลปะวัฒนธรรม จริงๆก็แชร์กันได้อะไรบางเรื่อง
อือฮึ
ฮุนเซนอาจจะเอาตรงนี้ไปบอกว่าโอเค
หาทางลงอยู่แล้ว
หาทางลงอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า อ่าในลักษณะนั้น แต่แต่มันก็ยังไว้ใจไม่ได้ผมว่าอีกเดือนสองเดือนอ่ะ ต้องต้อง ต้องแสดงความเห็นใจกับสองแสนกว่าคนคนไทยที่ยังกลับบ้านไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
อือฮึ
ผมว่าอาจจะทยอยกลับบ้านได้บางจุด
อืม
แต่ว่าในเดือนหนึ่งเนี่ยผมผมว่ายังมีแรงแรงเปราะบางมาก
อืม
นะครับเอ่อมันก็ขึ้นอยู่กับละละ ก็ไม่อยากจะไปพูดเพราะว่า ถ้าตระกูลฮุนไม่อยู่ การเมืองเกิดเปลี่ยนแปลงสมมติเขามีเลือกตั้งปีหน้ามั้ง
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าตระกูลชินวัตรไม่อยู่
อืม
ในอำนาจ
ค่ะ
ทางการเมือง ไทยกับเขมรอาจจะพูดกันรู้เรื่องมากขึ้น
อืม อืม
จริงไหมเพราะว่ามันไม่มีเรื่อง ที่เรามีข้อสงสัยว่าเขามีอะไรกัน
อ่า ไม่มีหมัดที่อยู่ในมือที่ต่างฝ่ายต่างแลกใส่กัน
เอ่อใช่ไหม แล้วมันก็บลัฟกันมันกลายเป็นจริงๆมันไม่ได้บลัฟกันระหว่างประเทศนะคนไทยกับคนเขมรก็ไม่ได้บลัฟกันนะคนแรงงานเขมรก็อยากมาทำงานเมืองไทยคนไทยก็อยากอยากค้าขายชายแดนถูกไหม
สุดท้ายมันก็จะวนมาว่าปัญหาเรื่องนี้มันเกิดจากสองตระกูลทะเลาะกันโดยเอาประเทศเป็นตัวประกัน
คุณหมิวสรุปถูกที่สุด ที่ที่เราที่ทุกคนรู้สึกอย่างนั้น มันก็ทำให้แล้วมันก็ผลผลสะท้อนออกมาคือเราไม่ได้ไม่ใช่คิดกันสองคนตรงนี้ผลสะท้อนออกมาในโพลเนี่ยเห็นไหมโพลของคุณนายกแพทองธารเนี่ยต่ำร่วงร่วงหมด
โอ้ใช่ แต่ร่วง มันตกใจน่าตกใจไหมคะ
พรรคเพื่อไทยก็น่าร่วง
ไม่เคยเห็นตกต่ำขนาดนี้
ขนาดนี้ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าไม่มีสงถ้าไม่มีสงครามนะสมมตินะ แล้วคุณพิชัยไปเจรจามาได้สัก สิบเก้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะยี่สิบห้าก็ยังดี
คิดว่าจะได้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีเรื่องนี้
เขาจะประกาศชัยชนะได้
อ๋อ
อ่ามันก็จะ ทางเพื่อไทยหรือคุณทักษิณหรือคุณแพทองธารก็จะบอกนี่ไงผลงานของฉันว่าฉันไปเจรจาจากสามสิบหกลงมาได้ถึง ยี่สิบสมมตินะ
ก็คือจังหวะไม่ดีถ้าอย่างนั้น
จังหวะมันก็ไม่ดี
แปลว่าคุณสุนันท์คิดอยู่แล้วว่า คือยังไงสหรัฐเนี่ยตัวเลขภาษีเขาก็คงจะให้เราอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ
ผมว่าให้อยู่แล้ว
เกาะกลุ่มอาเซียน
อ่าเกาะกลุ่มอาเซียนสหรัฐไม่ต้องการเป็นศัตรูกับประเทศไทย แต่ไม่ได้ถึงกับขนาดจะอยากมาตั้งกองฐานทัพนะผมไม่เชื่อ
เอาไม่เชื่อแบบนั้น
ไม่เชื่อไม่เชื่อผมอยากผมเชื่อว่าฐาน สหรัฐอยากให้เรามีการฝึกโคบราโกกันต่ออยากให้กองทัพ บกเรืออากาศซื้ออาวุธจากสหรัฐมากขึ้น
อ่ะยังอยากขายอาวุธอยู่
อยากขายอาวุธแล้วก็จริงๆก็อยากให้ประเทศเราแข็งแรง ดูผมถ้ากลับไปดูเนี่ยนะโดนัลด์เจทรัมป์เวลาหาเสียงเนี่ยพูดตลอดนะไม่ได้อยากจะถอย ฐานอเมริกันออกมาจากสงครามออกมาจาก ฐานทัพต่างๆแม้กระทั่งที่ยุโรปเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เนโต้เนี่ยเฮ้ย ประเทศยุโรปต้องรับผิดชอบมากขึ้นทุกคนต้องเพิ่มงบประมาณ
เคยขู่จะถอนตัวจากนาโต้ด้วยนะคะ
เออ ทุกคนต้องเพิ่มงบประมาณมา
ใช่
อเมริกาไม่จ่ายให้อีกเฮ้ยอเมริกาจะมาจ่ายเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำไม
อืม แต่เขาก็มียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก
อ่ามีแล้วเราก็อยู่ในยุทธศาสตร์นั้น
แต่ไม่คิดว่าเขาจะมาตั้งฐาน
ไม่ไม่ ทุกวันนี้มันก็ทหารเรือก็มาเที่ยวพัทยาอยู่แล้วเป็นไรไป
อืมอืม
ของเราเนี่ยควรจะเป็นประเทศที่เรือจีนมาจอดเรือจีนมาจอดเติมน้ำมันก็ซ่อมให้เรืออเมริกามาจอดเติมน้ำมันก็อยากไปเที่ยวพัทยาก็ไป
เราเป็นมิตรกับทุกประเทศ
แต่ผมว่าวันนี้สหรัฐได้อะไรอย่างหนึ่ง สหรัฐได้ความเปลี่ยนแปลงของเขมร
ยังไงคะ
เขมรเนี่ยเขาสนิทกับจีนมาตลอด
อ่ะใช่ใช
ถูกไหมครับ
่
แล้วเหมือนกับเป็นลูกไล่จีนมาตลอดแต่จีนก็ไปโกรธเรื่องของเนี่ยสแกมเมอร์เรื่องของจีนเทาจีนดำเขมร
หลอกคนจีนมาเป็นแก๊ง
ไปหลอก
คอลเซ็นเตอร์
แล้วก็หลอกหลอกหลอกจีนด้วยสีหนุวิวอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้การที่ฮุนมาเน็ตย้ายมา เหมือนกับเอาใจโดนัลด์เจทรัมป์
ค่ะ
แบบจะเสนอเป็นเอ่อให้รับรางวัลโนเบลอะไรพวกเนี้ย
รางวัลโนเบล
เขมรอยู่ในที่ลำบากกว่าเรามากนะ
อืม
มหาอำนาจสองมหาอำนาจนี่ ประกบตีอยู่ที่เขมร
มีคนบอกว่ากัมพูชากำลังจะหักหลังจีนด้วยซ้ำ
อันนี้ก็พระสยามเทวาธิราชมีจริงเพราะจริงๆถ้าเกิดมามามาบีบเราทั้งสองข้างเนี่ยเราจะเหนื่อยกว่านี้
เราก็ลำบาก
วันนี้เราเป็นมิตรกับทั้งสองข้าง
อืม
ถูกไหมครับ
การเลือกตั้งถ้าเร็วๆนี้เนี่ยมันอาจจะต้องมีการเลือกตั้งอาจจะต้นปีหน้าหรือกลางปีหน้าเนี่ยคุณสุรนันท์ประเมินว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะมีโอกาสต่ำร้อยถูกไหมคะ
ถูก
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าผมคิดว่าจากโพลนะฮะแล้วก็จากความรู้สึกของเราเรา
จากเรื่องกัมพูชาด้วยไหม
เรื่องกัมพูชาด้วยการแล้วก็การบริหารจัดการทางเศรษฐกิจก่อนก่อนจะมีวิกฤตกัมพูชาเนี่ยก็ ก็เรียกว่าต่ำต่ำเลี่ยดินอยู่แล้วถูกไหมฮะ
แก้ไม่ได้
เอ่อ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกอ่ะมันก็กลายเป็นไม่ได้เป็นข่าวใหญ่มันถูกข่าวกัมพูชากลบหมดเสร็จแล้วในรายละเอียดมันก็ยังมีอะไรอีกเยอะเลย ที่ที่คุณพิชัยก็ยอมรับว่าจะต้องเจรจาอีก
ดิฉันโตมากับข่าวที่พยายามโฆษณาชวนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเก่งด้านการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ในยุคปัจจุบันพอมาบริหารจริงไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น
ใช่ไหมฮะ คือจริงๆโลกมันเปลี่ยนไปเยอะคุณหมิวจริงๆแล้วเนี่ยในในยุคที่ผมอยู่ไทยรักไทยกับคุณทักษิณเนี่ยต้องถือว่าเราเสนอนโยบายเชิงก้าวหน้า
เงื่อนไขไม่เหมือนกัน
นะฮะจะเป็นทั้งเรื่องเศรษฐกิจแต่จะเป็นเรื่องทั้งสามสิบบาทรักษาทุกโรคมันเป็นนโยบายเชิงก้าวหน้าแต่ไอ้โมเดลนั้นนะมันยี่สิบกว่าปีแล้วนะคุณหมิว
ค่ะ
วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะพอคุณมาแจกเงินหมื่นคุณมาประชานิยม มันไม่ใช่
คุณทักษิณไม่ได้มีพลังเหมือนเดิมแล้วด้วยเกี่ยวไหมคะ
พลังทางการเมืองเครดิตทางการเมือง เอฟ ซี ยังมีอยู่ แต่ว่าไม่ได้มากเท่าเดิม
นับถอยหลังได้ไหมในมิติความนิยมทางการเมือง
จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสอง คุณทักษิณและในในสถานการณ์ของคุณแพทองธารซึ่งก็น่าเห็นใจนะเพราะเป็นแคนดิเดตนายก แต่ถ้าทั้งสองท่านยอมเสียสละแล้วก็ถอย ถอยไปอยู่เงียบๆสักพักหนึ่ง และให้การเมืองมันเดินต่อไปได้ผมไม่อยากผมอยากให้แล้วเขาจะคนจะเริ่มมองว่าเขาเป็นผู้เสียสละ
อืม
คนไทยเป็นคนให้อภัยคน
ถ้าเขายอมทำแบบนั้น
ถ้าเขายอมทำแบบนั้น
แต่ดูจากที่ผ่านมามันดูไม่น่าจะใช่ยอม
แล้วเพื่อไทยเนี่ยอาจจะได้คะแนนเพิ่มผมว่าตอนนี้วันนี้สสเพื่อไทยเนี่ยโดยเฉพาะสสเขตเนี่ยอย่าพูดบัญชีรายชื่อ กลับลงไปพบประชาชนเนี่ย ลากเลือดนะในการอธิบายอ่ะ
อืม
เวลารัฐบาลมีความนิยมต่ำเนี่ยสสเขตเนี่ยจะเป็นคนที่รู้คนแรก
ค่ะ อ่ะแน่นอน
เพราะเดินไปหาเสียงเนี่ยไม่มีใครฟังเดินไปในสภากาแฟไม่ถูกเขาด่าไล่ออกมาเนี่ย
อืม
ก็เหนื่อยแล้ว
ยิ่งไอ้คลิปหลุด อังเคิลเนี่ยทำเพื่อไทยแบบลากเลือดเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถ้า ถ้าเกิดยอมถอยสักก้าวหนึ่ง
อ่าฮะ
เพื่อไทยมันอาจจะสร้างความนิยมกลับมาได้ ในระดับหนึ่งแต่ในขณะนี้ถ้าเลือกตั้งวันนี้ผมฟันธงว่า ห้าสิบถึงแปดสิบ ที่นั่งไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อย
แล้วก็ถ้าพรรคภูมิใจไทย ยังมีความแข็งแรงไม่โดน
ไม่โดนยุบ
ไม่โดนนิติสงครามอย่างเดียวกับเพื่อไทยเนี่ยนะ ยังเดินได้เนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยก็เป็นคนที่ภาษาการเมืองเขาบอกยิงเข้าเป้ายิงแม่นกว่า
ภูมิใจไทยจะมากกว่า
ผมว่าภูมิใจไทยวันนี้จากเจ็ดสิบ อาจจะเป็นร้อยต้นๆ
แปลว่าภูมิใจไทยอาจจะเป็นอันดับหนึ่งหรือสองคะสอง
อาจจะสองฮะผมคิดว่าประชาชนยังมีกระแสที่ที่จะมา
อันดับหนึ่งพรรคส้ม
ถึงความนิยมของประชาชนจากเหตุการณ์ กัมพูชาในประชาชนเสียคะแนนไปเสียความนิยมไปพอสมควรนะ
อือฮึ
แต่มันก็เป็นความนิยมฝ่ายขวาที่จริงๆอาจจะไม่เลือก
ไม่เลือกอยู่แล้ว
ประชาชนอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับแล้วก็อาจจะมีกลางๆที่ที่เห็นใจทหาร
อือฮึ
เห็นใจว่าเห็นเห็นความสำคัญของทหารเห็นความสำคัญของการรักษาอธิปไตย
อือฮึ
แล้วประชาชนในช่วงที่เขาหาเสียงออกมาเนี่ยเขาตั้งคำถามกับทหารเยอะ
ค่ะ
ความนิยมเขาอาจจะตกไปแต่ผมก็ยังคิดว่าเขายังมาที่หนึ่งอยู่ไม่ถึงสองร้อย
อืม อ่ะ เอาละวันนี้ก็ได้หลายประเด็นเลยนะคะ
ครับ
สรุปวันนี้ก็คือในมุมของคุณสุรนันท์มองว่าการที่เราจะเอาผิดฮุนเซนได้ สิ่งที่ทำยังจับต้องได้ไปอายัดทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศ
จริงๆ
และขอให้รัฐบาลจริงจังกับการทำเรื่องนี้
แต่คุณหมิวจะจะต้องกระเทือนนิดนึงนะการเมืองจะกระเทือนอีกรอบเพราะมันอาจจะเกี่ยวกับมาเกี่ยวกับนักการเมืองบางคน
เพราะเขาอาจจะมีความลับอะไรอยู่ใช่ไหมคะ เอาละค่ะวันนี้
หรือว่าเงินนั้น ก็หมุนอยู่ใน
อืม
คนในเครื่องแบบบ้างอะไรบ้าง
อ่า <laughs> ให้เบ็ดเสร็จ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องจัดการให้ ก็ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำได้ก็คือจัดการแล้วก็แก้ปัญหาคอร์รัปชันตรงนี้ไปซะ
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณสุรนันท์มากเลยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์แล้วนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับ คุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความลับของเราล่ะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ